โอ้ ต่อไปนี่สิกินบักพร้าว บ่ต้องไปหามีดยากแล้ว อยากกินมะพร้าวบอก J.โจ
ใช่
J.โจปอกให้
ใช่
โอ้ แมงน่ะเห็น เอา เอา เอาปอกให้มันแล้วหน่วยซะลูก เออ มาปอกมาให้แม่นะ เออ เออ เออ
คุ้มแกให้เด้แต่อ้วน
คันแข้วติ ไม่ได้ อู้ ผุ้นน่ะท่าฉีก โอ้ย ผุ้นน่ะท่าฉีกอะ เอ้า เอา คันบ่ไปล่างูก็มาปอกบักพร้าวนี่ล่ะ เอ้า
อ้วนเอ้ย อีหล่าคำแพง หีแดงจึ่งขึ่ง
โอ้ย อันนี้ตัวหยัง อันนี้ตัวอะไร ผุ้นพี่เนี้ยมาแล้ว